ซื้อเห็ดขอนขาวอยู่หน้าบ้านนี่ละจ้า เพิ่นมาขาย ถุงละห้าสิบบาท สามถุงห้าสิบก็มีจ้า ส่วนบักพริกนี่ก็ปลูกเก็บมาแต่สวน ปลูกเองบ่ได้ฉีดยาพร้อมจ้า ใส่แต่ปุ๋ย ส่วนผักอีตู่ก็ปลูกเองค่ะ นี่ก็บ่ได้ฉีดยา ใส่แต่ปุ๋ยคือกัน ค่ะ งามงามค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กำผักอีตู่เด้อค่ะ <laughs> กำไปส่งเพิ่นตอนเช้าๆ เพิ่นนัดเอาตอนแลงหั้นล่ะ แต่หั้นบ่มีเวลากำ ตัดมากองไว้ อันนี้โชว์อีกรอบเด้อค่ะเด้อ สะออนหลาย เห็ดขอนขาวอ่อนๆ งามหลาย พู้นน่ะ อันนี้บักพริกลูกค้าสั่งนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเอามาโชว์ เป็นพริกรวมๆค่ะ นี่ก็สิฟ้าวกำฟ้าวแล้ว ได้ไปนอนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เอาไปส่งเพิ่นตาตีห้าครึ่งพู้นละ เพราะเพิ่นเปิดร้านตีห้า ถ้าไปตีห้าครึ่งก็ยังสวยอยู่เด้อค่ะ <laughs> ก็เฮ็ดกำให้เพิ่นสามกำสิบบาทจ้า เพิ่นสั่งมา ก็เฮ็ดกำใหญ่อยู่ดอก ให้เพิ่นไปแบ่งขายเอา เพิ่นว่าผักอีตู่หายากว่าซั้นอยู่ร้าน อยู่ตลาด ก็เลยมาสั่งนำข้อย ข้อยก็เฮ็ดให้เพิ่น ให้เพิ่นไปเฮ็ดสร้างกำไรเอา ของข้อยหลายเนาะ ปลูกหลาย ก็เลยบ่ได้เสียดายนะว่าต้องกำน้อยกำใหญ่ ข้อยก็เฮ็ดให้เพิ่นสะใจเพิ่นพู้นล่ะ ข้อยก็บ่เสียดายนะ เพราะว่าผักข้อยหลาย <laughs> ปลูกแล้วมันขึ้นมันแตกเนาะ ปลูกเทื่อเดียวมันก็แตกไปเรื่อยๆ ตัดเรื่อยๆ แตกไปเรื่อยๆ ปานนั้นกำไรเราก็ได้แล้วล่ะ ลงทุนหน่อยๆหนึ่ง ค่ะ ก็เฮ็ดให้ลูกค้าได้กำใหญ่ๆไปเลย นี่ก็อัน บ่เสียดายเนาะค่ะเนาะ บ่ ข้อยบ่ขี้ถี่แหม เว้าง่ายๆ ถ้าคนขี้ถี่ก็สิเฮ็ดกำน้อยๆเนาะ เพื่ออยากได้กำไรหลายๆ แต่อันนี้ส่งร้านค้าก็เลยบ่คิดหยังหลาย ถ้าไปขายตลาดข้อยก็ขายกำละห้าบาท กำใหญ่ๆคือกัน ผู้ลางคนเพิ่นซื้อไปเฮ็ดกับข้าวขายเพิ่นก็ต่อสามกำสิบก็ให้เพิ่นไป แค่กำละห้าบาทก็ได้กำไรดีแล้วล่ะจ้ะ <laughs> ค่ะ ไผต่อข้อยก็ให้ไป ข้อยบ่ได้คิดหยังหลาย ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะ ผักเต็มสวนอยู่ ขายทันบ่เท่านั้นล่ะ หลายๆ ข้อยก็บ่ได้ฉีดยาดอก ใส่แต่ปุ๋ยจ้ะ ตัดที่ พอแต่ตัดแล้วเนี่ย เราก็ไปใส่ปุ๋ยไว้ ทำความสะอาดไว้ เนาะค่ะ ทำความสะอาดถอนยุงถอนหญ้าให้เขา พอมันแตกแล้วบัดนี้ก็อั่น ถ้ามันยาวพอเก็บเราก็เก็บไปขาย ผู้ลางคนเพิ่นก็ปลูกบ่ได้ ปลูกบ่ขึ้น ปลูกแล้วตาย หรือบางคนปลูกขึ้นแล้วก็เป็นหนอนเป็นเพลี้ยลงค่ะ ของข้อยก็บ่ได้เจอปัญหาเหล่านี้เนาะ ปลูกอยู่กลางไร่กลางเดิ่นกลางป่าอ้อยไร่มันหั้น ก็โชคดีอยู่ค่ะ บ่มีพวกแมลงมาลงแมลงมารบกวนปานใด แต่หั้นมักไปลงต้นบักเขือ เพลี้ยลงต้นบักเขือหลาย ค่ะ ก็อั่นระวังเอาจ้า